เสียงแรกของความเงียบ ไม่ใช่เสียงที่เราต้องพยายามได้ยิน แต่มักเกิดขึ้นในขณะเดียวกันที่เราหยุดพยายามทุกอย่าง บางครั้งเราก็พยายามทำให้ใจสงบ เหมือนปิดเสียงรบกวนทั้งหมด แต่ยิ่งพยายาม ความคิดกลับยิ่งดัง ราวกับเราปิดหน้าต่างไม่ให้เสียงข้างนอกเข้า แต่กลับได้ยินเสียงในห้องชัดยิ่งกว่าเดิม เราคุ้นกับคำว่า สมาธิ ในแบบที่ต้องหลับตา ต้องอยู่ในที่เงียบ หรือไม่ก็ต้องทำให้ใจว่าง แต่น้อยครั้งที่เราจะถามตัวเองว่า ว่างแบบไหน ว่างจากสิ่งภายนอก หรือว่างจากการหนี มีคนจำนวนไม่น้อยที่หนีเข้าสมาธิเพราะเหนื่อย หนีจากเสียง หนีจากคน หนีจากความคิด แต่เมื่อออกมาสู่โลกจริง เพียงคำพูดเดียวก็ทำให้ใจที่เคยนิ่งกลับสั่นอีกครั้ง สมาธิที่หลบโลกจึงเหมือนบ่อน้ำที่สงบเพราะไม่มีลม แต่เมื่อมีใครโยนหินลงไป น้ำที่นิ่งนั้นก็เผยให้เห็นว่ามันไม่ได้ลึกอย่างที่คิด ในทางพุทธธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิที่ประกอบด้วยปัญญาเท่านั้น จึงเป็นสัมมาสมาธิ สมาธิที่ตั้งมั่นด้วยความเห็นถูก ไม่ใช่สมาธิที่เพียงสงบแต่ไม่รู้ เพราะความสงบที่หนีจากทุกข์คือการพัก ส่วนความสงบที่เห็นทุกข์คือการพ้น ลองนึกถึงคนหนึ่งที่เดินเข้าไปในป่า เขาพบความเงียบ ความเย็น ความสบาย แต่ในใจยังมีเรื่องค้างจากเมืองที่เพิ่งจากมา แม้เสียงรอบตัวจะเงียบ แต่เสียงข้างในยังดังอยู่เสมอ อีกคนหนึ่งยังคงอยู่ในเมืองเดิมนั้น รถยังแล่น คนยังพูด เสียงยังดัง แต่ใจเขาไม่ได้วิ่งตามเสียงใด ไม่พยายามหนี ไม่ต้องปิดโลก เพราะเขาเข้าใจว่า ความนิ่งจริงๆ ไม่ได้ขึ้นกับสถานที่ แต่อยู่ที่ใจ นี่คือสองโลกของความสงบ โลกหนึ่ง สงบเพราะหลบ อีกโลกหนึ่ง สงบเพราะเห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในตอนนี้ การเดินทางเพื่อเข้าใจว่า สมาธิแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเงียบ แต่อยู่ที่ใจที่เงียบแม้ท่ามกลางเสียง อีกด้านหนึ่งของความสงบคือการหลบโลก เมื่อใจเหนื่อยล้า เรามักแสวงหาที่เงียบ ที่ที่ไม่มีใครแตะ ไม่มีเสียงรบกวน เพราะเราคิดว่า ถ้าโลกหยุดใจก็คงสงบ